สวัสดีครับวันนี้ผมหมอต้นสวนตาแป้งอยู่ที่สวนพี่แดงนะครับเสิงสางโคราช แปลงนี้ตัดผลผลิตไปเมื่อวันที่สองสิงหานะที่รอบสุดท้าย นี่ นี่พี่แดงพี่แดงนะครับนี่พี่สมควรนะครับผมตัดผลผลิตไปวันที่สองสิงหารอบสุดท้าย แล้วก็ เริ่มโยงเชือกอันนี้อันนี้โยงเชือกยังไม่เสร็จนะครับเชือกหมด แล้วก็ดึงใบมา เดี๋ยวแนะนำการจัดการก่อนก็คือหลังจากที่เราตัดผลผลิตแล้วผมให้สอยแขนงออกนะสอยแขนงออกแล้วก็ พ่นปุ๋ยดึงใบพร้อมกับใส่ยิปซัมทางดินเนาะเพื่อกระตุกใบออกมาให้จะเป็นระยะนี้ นี่ ระยะใบชุดนี้นะครับที่เราได้มาตอนนี้จะเป็นเพตลาด นะครับ นี่จะเป็นชุดใบนี้เลย ที่ได้มาใบเดิมเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ดีเพราะนั้นคุยกันว่าเดี๋ยวเราทำแค่ใบเดียวนะครับ แล้วโฉบสารเลย แล้วสะสมอาหารหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเอาใบอีกใบหนึ่งคือตอนหลังจากที่เราได้ดอกแล้วเนาะประมาณนี้ โดยรวมเนี่ยสภาพต้นแบบสมบูรณ์มากนะครับ อืม คือหลังจากตัดผลผลิตเนี่ยต้นไม่มีโทรมนะ แต่ละต้นนี่จะเป็น ระยะใบเพตลาดแบบนี้ นี่ให้ดูโดยรวมของทั้งแปลงนะ ทุเรียนหกปีนะครับที่เสริงสาง เนี่ยเราได้หนึ่งชุดใบมาแล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงสารก่อนเลยเพราะว่าแปลงเนี่ยเราตัดผลผลิตล่าสิงหานะครับถ้าเราทำสองชุดใบเนี่ยเดี๋ยวบางครั้งใบไม่เต็มสภาพอากาศได้มามันจะได้ดอกมาก่อนกระหล่อมกระแหลมเพราะนั้นชิงสะสมอาหารเราก็เตรียมทำชุดดอกก่อนหลังจากนั้นเดี๋ยวเราดึงใบมาหลังจากที่ได้ดอกมาแล้วอีกทีดึงไม่มีปัญหานะครับผมการจัดการก็จะเป็นประมาณนี้แปลงนี้ก็คือว่าหลังจากที่เราสอยแขนงแล้วรอบเดียวนะ แขนงที่เหลือไปในต้นเราจะปล่อยไว้เลยนะครับจะเป็นตัวที่รับสารด้วยแล้วก็เป็นตัวที่สะสมอาหารภายในต้นไปด้วยนะครับ เนี่ยก็ดูดิ ดอกมาแล้วอะ ดอกมาแล้วนะครับเพราะนั้นต้องเร่งในการจัดการเรื่องนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมา ติดตามพัฒนาการต่อไปหลังจากนี้นะครับสำหรับแปลงนี้ทุเรียนสวนพี่แดงนะครับเสิงสางโคราชครับผมขอบคุณครับ
ใบมันยังนั่นอยู่เลยนั่นน่ะ
สวยมากเต็ม ดูดิ
ยังไม่นั่น
แขนงมาสวยมาก